สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามพวกเราแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับวันนี้จันทร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา gold spot sideway ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับยังไม่สามารถทะลุกรอบไปได้ส่วนทองไทยก็ซึมลงต่อเนื่องเลยนะครับเงินบาทก็แข็งค่าอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันสัปดาห์นี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับมาดูมุมมองคุณวรุตและ YLG เลยครับว่าสัปดาห์นี้ต้องติดตามอะไรบ้างและแนวโน้มราคาทองคำ gold spot จะสามารถทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งไปได้หรือเปล่านะครับทองไทยจะมีการฟื้นตัวกลับมาได้บ้างหรือเปล่าพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับ
สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
สัปดาห์นี้ทองคำจะทะลุกรอบไหมครับ วิ่งอยู่ในกรอบนี้มานานมากแล้วนะครับคุณวรุต
ต้องบอกว่าอาจจะต้องมารอลุ้นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ
อืม
ที่จะมีการเปิดเผยในช่วงกลางสัปดาห์ครับทั้งนี้เนี่ยผู้ว่าการเฟดคุณมิเชลโบแมนก็ออกมากล่าวถ้อยแถลงนะครับ
อือฮึ ครับ
หลังจากมีการเปิดเผยตัวเลขตลาดแรงงานว่าเธอเองเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเลขตลาดแรงงานมากนัก
อืม
แต่เธอเนี่ยให้ความสำคัญกับทิศทางเงินเฟ้อมากกว่าดังนั้นเนี่ยเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ
ครับ
ทำให้เธอยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยครับ ท่าทีดังกล่าวก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเฟดยังกังวลต่อแนวโน้มเงินเฟ้อและก็จะยังไม่ได้ปรับลดดอกเบี้ยมากนักถ้าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงครับ
อืม ครับ อือฮึ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็น BCE บวกขึ้นมาตัวเลขNon-Farm บวกขึ้นมาตรงนี้คิดว่า จะมีผลต่อ FOMC สัปดาห์หน้าไหมครับ
คิดว่าไม่น่ามีผลครับเพราะว่าตัวเลขแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลข Non-Farm มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม
แต่ตลาดเนี่ยก็มองครับว่าตัวเลขที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่าตัวเลขในเดือนก่อนหน้าได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนจากการชุมนุมประท้วงนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์กับตลาดแรงงานมากนัก
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพของตลาดแรงงานตลาดมองต่อไปครับว่านโยบายของคุณทรัมป์ ที่จะกีดกัน คนที่จะเข้ามาทำงานที่เป็นต่างด้าวนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมีการผลักดันในส่วนของตัวคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาทำงานในฝั่งสหรัฐแล้วก็อาจจะทำให้คนอเมริกาหรือคนสหรัฐนะครับมีแนวโน้มของการจ้างงานที่เป็นคนสหรัฐจริงๆหรือเป็นคนอเมริกาจริงๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม ครับ
ก็อาจจะทำให้ตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยมีสัญญาณของการค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นในอนาคต ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันต่อไปจากนโยบายกีดกันผู้อพยพหรือกีดกันแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็น่าจะทำให้แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยอาจจะปรับลดลงได้ค่อนข้างยากจากนโยบายดังกล่าวครับ
อืม อือฮึ อือฮึ แล้ว ECB ล่ะครับคุณวรุต มีแนวโน้มจะปรับลดดอกเบี้ยลงเปล่าครับในสัปดาห์นี้
ครับ มีโอกาสครับธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ
ครับ
ทางนี้เนี่ยมีการคาดการณ์หรือมีการประเมินนะครับว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยอาจจะปรับลดดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือตลาดประเมินเอาไว้ด้วยนะครับ
อืมๆๆ
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าธนาคารกลางยุโรปปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว3ครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆพบว่าเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะครับ
ครับ
จากประเด็นสงครามการค้าจากนโยบายของคุณทรัมป์ดังนั้นเนี่ย
อืมๆ
ถ้าคณะกรรมการธนาคารกลางยุโรปนะครับมองเห็นถึงความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวขณะที่เศรษฐกิจของสมาชิก ในประเทศสมาชิกในกลุ่มสหภาพยุโรป
ครับ
ก็ยังคงดูง่อนแง่นไม่ได้แข็งแกร่งนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแล้วก็ลดดอกเบี้ยลงมากหน่อยเพื่อเป็นการประคองเศรษฐกิจเอาไว้ครับ
อืม มันจะมากกว่า1 step ไหมครับคุณวรุต
มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับทางนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองนะครับว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงหรือว่าสูงกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้หรือที่เคยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ
อืม ครับ อือฮึ
ก็อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรไม่ได้ตอบสนองในเชิงบวกนะครับเพราะว่าการปรับลดดอกเบี้ยในลักษณะดังกล่าวเนี่ย
อา ครับ
สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงของเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปในระดับสูงแล้วก็อาจจะทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยมีสัญญาณของการร่วงลง
อืมๆ ครับ อืม
แม้ว่าดอกเบี้ยที่เป็นเทรนขาลงจะกด bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรยุโรปให้ลงกด bond yield ในตลาดสหรัฐให้ลงตามนะครับ
ครับ ครับ
แต่เรามองว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยบวกกับทองคำในลักษณะของดอกเบี้ยที่เป็นเทรนขาลงอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ อะฮะ
แต่ว่าอาจจะไปเอฟเฟกกับสกุลเงินยูโรให้ทิ้งลงแล้วก็อาจจะกลับไปหนุนให้ดอลลาร์มีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่ามากกว่าครับ
อะฮะ
นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าดอลลาร์อาจมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อนะครับ
ครับ
เนื่องจากมีกระแสการคาดการณ์ว่านอกจากยุโรปที่จะปรับลดดอกเบี้ยลงเยอะแล้ว
ครับ
ในฝั่งจีนก็จะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงในระดับที่ค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน
อืม
วานิชธนกิจขนาดใหญ่ ในสหรัฐนะครับแล้วก็กองทุนหรือสถาบันการเงินหลายแห่งมีการมองว่าธนาคารกลางจีนจะปรับลดดอกเบี้ยลงถึง 40 basis point หรือ 0.4% ในปีหน้านะครับ
โอ้ อ้อครับ
ก็อาจจะทำให้ภาพของอัตราดอกเบี้ย ที่พยายามถูกตรึงหรือถูก
อืม
ฟีดเอาไว้ในระดับปัจจุบันเนี่ยเห็นการปรับตัวลงในระดับที่ค่อนข้างมากในปีถัดไป ภาพของดอกเบี้ยที่ปรับตัวลงนะครับอาจจะเอฟเฟกต์ต่อทิศทางของสกุลเงินหยวนให้มีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ไปกระตุ้น
อืมๆ ครับ
ในส่วนของ แนวโน้มหรือทิศทาง ของดอลลาร์ให้กลับไปแข็ง
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามครับเรามองว่า ประเด็นหรือปัจจัยของดอกเบี้ยในฝั่งจีนเนี่ยอาจจะส่งผลบวกกับทองคำในรูปแบบของการกระตุ้นแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ถ้าหลายคนมองว่า จีนจะปรับลดดอกเบี้ยลงแน่นอนครับธนาคารกลางอาจจะต้องรักษาเสถียรภาพของสกุลเงินหยวนโดยการเพิ่มทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ค่าเงินหยวนที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงจะทำให้คนจีนเนี่ย รักษา มูลค่า
อืมอืม
ของสินทรัพย์ตัวเองในรูปแบบของสกุลเงินหยวนโดยการเปลี่ยนการถือครองเงินสดมาเป็นการถือครองทองคำเพิ่มเติมครับ
ครับ อ๋อก็แสดงว่าแรงซื้อทองคำจากจีนอาจจะเพิ่มขึ้นได้ในช่วงหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
ถ้ามีมาตรการดังกล่าวในรูปแบบของการลดดอกเบี้ยลงจริงเรามองว่าอาจจะทำให้มีแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนเพิ่มขึ้นครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าจีนทำให้เราผิดหวังหลายครั้งนะครับ
<chuckles> ครับครับ
ก็อาจจะไม่ได้เห็นมาตรการในลักษณะการปรับลดดอกเบี้ยออกมาเยอะๆแต่จีนอาจจะไปเลี่ยงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบ
อ๋อ อา
ในรูปแบบอื่นแทน
ครับครับ
ก็อาจจะทำให้ตลาดอาจจะเกิดรูปแบบของการผิดหวังก็เป็นได้เหมือนกันครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตามดูต่อไปครับ
อืมอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดสดร้อนๆเลยคือซีเรียจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับประเด็นรัสเซียขอโทษครับประเด็นซีเรีย
ซีเรีย ครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยที่ตลาดโฟกัสหรือจับตานะครับ
อืม
ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่า ซีเรียเนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่าง อิหร่านอิสราเอล
ครับ อืม
ซึ่งเป็นกันชนเป็นแนวกันชนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ความวุ่นวายในซีเรียที่รัฐบาลกลางถูกกลุ่มกบฏยึดอำนาจได้
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ไม่รู้เลยว่า กลุ่มกบฏเนี่ยเขาจะให้การสนับสนุนฝ่ายใดหรือเป็นกลุ่มใดกันแน่นะครับ
อืมๆ ครับ
แต่รู้แล้วล่ะว่าไอ้การชนตรงเนี้ยมันกำลัง มันไอ้การชนระหว่าง อิสราเอลกั
อิสราเอลกับ อิหร่าน
บอิหร่านเนี่ยกำลังถูกพังลงนะครับ
ครับ อืมๆ
ดังนั้นเนี่ยหลายคนมองครับว่าโอกาสเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างอิสราเอล อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งการที่กลุ่มกบฏเนี่ยมีศักยภาพมากพอในการเข้ามายึดอำนาจหรือล้มล้างรัฐบาลซึ่งรัฐบาลดังกล่าวเนี่ยน่าจะได้รับการหนุนหลังจากอิหร่าน
ครับ อืม อืม
ได้รับการหนุนหลังจากรัสเซียนะครับ
ครับ
ก็สะท้อนให้เห็นว่า ศักยภาพของอิหร่านกับรัสเซียเนี่ยอาจจะไม่ได้มากพอแล้วก็อาจจะทำให้ทาง อิสราเอลเนี่ยมีการลุกคืบเข้ามายังซีเรียแล้วก็ประชิดพรมแดนหรือชายแดนของอิหร่านได้
ครับ อืม
ความตึงเครียดดังกล่าวหรือความวุ่นวายต่อสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยเรายังมองว่าเป็นบวกกับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยณปัจจุบันครับ
แต่ว่ามันประเด็นตรงที่ ทางไบเดนอยากจะเข้าไป แก้ปัญหาเนาะ แต่ทางคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของสหรัฐเลยอย่าเข้าไปยุ่งอะไรตรงนี้ น้ำหนักตรงไหนเยอะกว่ากันนะคุณวรุต
ทั้งนี้เนี่ย YLG ประเมินครับว่าประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนหรือว่าเป็น
อืม
อิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำในระยะสั้นนะครับ
อาๆอือฮึ
เพราะว่าการที่คุณไบเดนกำลังจะหมดอำนาจลง
<chuckles> ครับ
แล้วการที่คุณทรัมป์เนี่ยจะขึ้นมามีอำนาจในการคุม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการทหารนโยบายระหว่างประเทศนะครับ
อืมๆครับ
น่าจะทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศเนี่ยคลี่คลาย
อืม
แน่นอนสมัยคุณทรัมป์เขาจะตัดงบประมาณทางการทหาร
ครับ
ในหลายๆอย่างออกไปนะครับ
อืมๆๆ
แล้วก็ถอนกองกำลังออกดังนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ย พูดง่ายๆว่ากรณีของซีเรียเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำในช่วงสั้นแต่สุดท้ายแล้วคนก็มองอยู่ดีครับว่าพอคุณทรัมป์มาเนี่ยสถานการณ์อาจจะบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายลงไปนะครับ
อืม ครับ
ก็อาจจะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับ
อือฮึโอเคอย่างงี้กลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นๆทาง YLG แนะนำยังไงดีครับ
ครับตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองภาพของตัว Gold Spot เนี่ยเรามองว่าทองเป็นการแกว่งตัวในภาพของไซด์เวย์นะครับ
ครับ
ก็เป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างต้องเน้นการทำกำไรระยะสั้น
อืม
2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นกรอบด้านบนของทองคำก็คือ 2,657 2,667 นะครับทองเหวี่ยงขึ้นไปแล้วไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยเราแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งขายก่อนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ
ครับ อืม ครับ
จะเข้าซื้อรอราคาอ่อนตัวลงมา 2-3 สัปดาห์เหมือนกันครับราคาทองเนี่ยไม่หลุด 2,605 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปนะครับ
อืม
ก็ให้เข้าซื้อใกล้กับแนวรับดังกล่าวให้ได้มากที่สุดถ้าดูจาก Gold Spot เนี่ย 2,622 2,613 เป็นแนวรับแรกที่
ครับ
Gold Spot เคยลงมาชนแล้วเด้งกลับแต่ถ้ายืนไม่อยู่ก็ถอยมาที่รับสำคัญ
อืม
2,605 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของ Gold Spot ยังสามารถเล่นสั้นจากการแกว่งในกรอบได้
อืม
แต่สำหรับทองไทยเนี่ยถ้าเราดูจากภาพของค่าเงินบาทแล้วพบว่าค่าเงินบาทมีการแข็งค่าต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ติดต่อกันรวมสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
ครับ
ต้นสัปดาห์นี้เนี่ย เงินบาทเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ 34 บาทต่อดอลลาร์ค่อนข้างชัดเจน
อืม
แล้วก็บาทต่อดอลลาร์เนี่ยถ้ารวมวันนี้ด้วยก็เป็นวันที่ 5 แล้วที่มีการแกว่งตัวแข็งค่านะครับ
ครับ
การแข็งค่าของบาทเนี่ย ทำให้ตัวทองไทยหรือทองคำแท่ง 96.5 ของไทยเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรง
อืม
สัปดาห์ ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยลง 1,100 สัปดาห์ต้นเดือนธันวาคมก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลง 650 บาทต่อบาททอง
ครับ อืม
ก็พูดง่ายๆว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมาลงไป 1,650 เกือบ 1,700 แล้วนะครับ
โอ้เยอะนะครับเยอะมากเลยเนาะ
ก็ถือว่าเยอะมากเลยครับ
ครับครับ
เพราะว่าอิทธิพลของเงินบาทอย่างชัดเจนเลยนะครับ
อืมๆ
ก็เลยทำให้เรายังมองว่าสำหรับทองไทยเนี่ยอาจจะต้องหาจังหวะแบ่งขายทำกำไรนะครับ
ครับ
เราให้แนวต้าน 42,800 42,900
ครับ
จะเห็นว่าแนวต้านเนี่ยต่ำกว่า 43,000 แล้วนะครับ
อืม
42,000 ปลายๆแบ่งขายก่อน ถ้าไม่ผ่านระดับดังกล่าว จะเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวลงมา รับแรกเนี่ยเราให้ 42,200 ครับ
ครับ
รับสำคัญหลุด 42,000 ครับ 41,900 บาทต่อบาททองคำ ก็ยังเน้นการเข้าซื้อเป็นการซื้อที่แนวรับสำคัญ
อืม
แล้วก็เล่นสั้นทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับ
อืม
เพราะมองว่าถ้าคุณทรัมป์มาจริงในช่วงต้นปีหน้า ก็อาจจะเห็น Gold Spot ซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงได้ต่อ
ครับ
แล้วบาทเนี่ยถ้ายังคงรักษาภาพของการแกว่งตัวในทิศทางค่อยๆแข็งค่าได้ต่อ ก็อาจจะทำให้ทองไทย
อืม
ลงในระดับที่ลงมากกว่าตัว Gold Spot ด้วยซ้ำครับ
คือภาพรวมสัปดาห์นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปเลยก็คือยังเป็น Sideway down อะไรอย่างงี้เปล่าครับคุณวรุตซึมยังซึมลงเปล่าครับราคาทองคำ
ถ้าเป็น Gold Spot เนี่ยเรามองว่าเป็น
อ๋อเป็น Sideway
sideway ครับใช่ครับแต่ว่าถ้าทองไทยเนี่ยเรามองว่าเป็น
ครับอืม
sideway down แล้วครับ
อืม Sideway down แล้วเนาะโอ้โฮแต่ทองไทยลงเร็วมากเลยคุณวุฒิเนาะแป๊บๆเองจาก 44,000 เมื่อไม่กี่วันเองเนาะเดี๋ยวลงมา 42,000 จะหลุดมาลำมาล่ออยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับต้องบอกว่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าไวมากนะครับ
อืม
แต่ละสัปดาห์เนี่ยบางสัปดาห์แข็งค่าเกือบ40สตางค์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแข็งค่า20สตางค์นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย บาทที่มีการแข็งค่าค่อนข้างเร็วเนี่ย ประกอบกับตัว Gold Spot ที่เป็นลักษณะของการเทียบเป็นรายสัปดาห์เนี่ยก็ลงมา2สัปดาห์แล้วเหมือนกันครับ
อืม ครับ
ก็เลยทำให้ ทองไทยเนี่ยลงค่อนข้างแรงเหมือนกันครับ
อืมๆอ๋อต้องวางแผนดีๆเลยนะครับคนเล่นทองไทยช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ครับต้องจับตาปัจจัยในประเทศก็คือค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดเลยครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณวุฒิครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Future จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around ในวันนี้ อย่างที่คุณวรุตบอกแล้วครับแนวโน้ม Gold Spot ก็ยังคงจะ sideway อยู่นะครับเพราะว่าปัจจัยที่จะเข้ามาหนุนในสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของตัวเลข CPI แล้วก็ความขัดแย้งในภูมิภาคต่างๆนะครับต้องมาดูว่าจะมีความแรงมากพอที่จะทำให้ราคาสามารถเบรกกรอบด้านในด้านหนึ่งไปได้หรือเปล่านะครับส่วนทองไทยยังคงรับอิทธิพลจากเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าต่อเนื่องเลยนะครับแข็งค่ามาสัปดาห์ละ20สตางค์40สตางค์ต่อเนื่องกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับทำให้ราคาทองคำไทยยังซึมลงนะครับคุณบุญอุ่นวรุษแนะนำว่าถ้าราคาดีดตัวขึ้นก็แบ่งขายนะครับรอย่อซื้อใหม่เมื่อราคาหลุดลงมามีโอกาสเห็นหลุด 12,000 บาทก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับต้องรอดูทิศทาง gold spot ด้วยว่าจะเป็นยังไงครับเพราะตอนนี้ดอลลาร์เองก็มีแนวโน้มแข็งค่าเช่นเดียวกันก็เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ